ไม่ทราบว่าคุณผู้หญิงชื่ออะไรครับ
ชื่อคอนเน่ค่ะ
คอนเน่ครับ
คือคอนเน่ไปเตาะเขามา
อ๋อไปต้อไปจีบเขา
ใช่
ของจริงว่ะ
<laughs> ก็ไปแล้วไงต่อแล้วก็คอนเน่ก็เลยจับแต่งงานสองคนเลยค่ะทีเดียว
โอ้โห ฮะ เดี๋ยวนะ
แต่แต่งงาน
แต่งงานพร้อมกันสองคนทีเดียว
ใช่ค่ะ
4 เดือนแล้ว
ไม่น่าใช่ชื่อคอนเน่นะ
ทำไมอะคะ
เอาดีๆเอาดีๆเอาดีๆคุณชื่ออะไร
ไม่น่าชื่อคอนเน่นะคนนี้น่าชื่อกีตาร์นะบอกก่อน
<laughs>
<laughs> ถึงว่าทำไมเสียงมันคุ้นๆว่าเหมือนกีตาร์เลยวะ เฮ้ย ความรักกำลังมาดีๆแล้วอยู่ดีผู้ชายกลับกลายเป็นว่าไม่สนใจและกำลังจะย้ายประเทศไปด้วยทำให้ฝ่ายหญิงรู้สึกว่าเหมือนโดนทิ้ง แค่คนถูกทิ้งมาเป็นอย่างนี้ถึงโป๊ะ ถึงโป๊ะจึงจึงใช่ไหม
เออ อย่าซ้ำค่ะ
โอเคโอเคไม่ซ้ำแล้วกันนะครับ
<laughs> หนูจะดู ไก่แต่รับรองว่าอร่อยนะพี่ขา
โอเคโอเคจุกพร้อมซักพร้อมไป
ครับผมกล้องพร้อมไฟพร้อม3 4สู้สู้ซาซาบากา
อะ
ไม่ใช่เย้
ไฟพร้อมกล้องพร้อม C1 take 1 EP 11 action
มาแยกพอ
โอเคครับสวัสดีทุกท่านกันด้วยนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ เดอะกามเวอร์ ครับ EP ที่ 10 แล้วครับตอนนี้ครับโอ้โหเราเดินทางกันมา
11ครับ 11ครับ11 11ครับ
ไม่คนตะกี้เขาไม่อยู่ไงเราไม่เอาเป็น 10ก็เมื่อกี้เราไม่ได้ถามอะไรเขาเลย
อะไรก็เมื่อกี้ก็กี่10ไง เอาเหรอ
เราเลือกคุณพินอยู่นะ
เออ
เอาเหรอ
ใช่ครับตอนนี้เป็นคุณ
เอาเหรอ
EP ที่ 10 นะครับเป็น EP ที่ 10 นะครับแล้วก็วันนี้พบกับผมเช่นเคยครับเดอะกามเวอร์ครับผู้ดำเนินรายการแล้วก็พิธีกรรับเชิญนะครับเป็นทางฝั่งของคุณเซิร์กคุณจุกและคุณแจ็คนะครับวันนี้แล้วก็คุณพิงค์ด้วยครับวันนี้เรามีพิเศษคุณพิงค์มาด้วยนะครับวันนี้เรามีแขกพิเศษมากๆอีกท่านหนึ่งแขกที่ได้รับเชิญมาในรายการครั้งนี้ครับเราจะมาทำความรู้จักกับเขาไปพร้อมๆกันเลยครับไม่ทราบว่าคุณผู้หญิงชื่ออะไรครับ
ชื่อคอนเน่ค่ะ
คอนเน่ครับคอนเน่ขอถามนิดนึงว่าคอนเน่ตอนนี้อายุเท่าไหร่แล้ว
22ค่ะ
ตอนนี้เรียนอยู่ไหมถามหน่อย
ไม่ได้เรียนค่ะ
ไม่ได้เรียนแล้วเรียนจบแล้วใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
อ๋อ เขาถามนิดนึงเรียนจบอะไรมา
เรียนจบป
สวย
.4 ค่ะ
เดียวครับ
เรียนจบป
สวย
เดียวครับ
.4
ค่ะ
เด็กซื้อคันใหม่ให้หน่อยครับขอตังค์บริษัทซื้อคันใหม่ให้หน่อยครับ
โอ้โหแป๊บนึงครับคุณคอนเน่เราแป๊บนึงนะเดี๋ยวเราเก็บไอ้จุกลงมา
ค่ะโอเค
ขับดีๆดีขอด้วยว่า ขับให้มันทางปกติหน่อยเถอะพ่อ
อ๋อ ครับพี่ครับพี่
อุ้ย advance ไม่ดูรถเลยแม่ขอถามต่อนะครับจบอะไรมานะ
คอน นี่ขอไม่บอกได้ไหม
ตะกี้บอกไปแล้วม.4 ไม่เหรอครับ
ป.4
ป.4 อันนี้คือสมมุติขึ้นมาเองเหรอ
ครับ
อ๋อไม่เป็นไรอ่ะบอกคณะก็ได้อ่ะ
คณะอะไรก็ได้ครับ
ไม่บอกครับขอข้ามครับขอข้ามครับ
ฮะ
โอเคโอเคขอถามนิดนึงขอไม่ขอไว้ท้ายรายการแล้วขอถามสถานะตอนนี้นิดนึง
เพิ่งพูดไป
OC โสดไหม
OC โสดไหมไม่โสดครับ
ไม่โสดครับอ่ะจอดครับ <laughs> ไม่โสด
เอ้ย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 โสดก่อน
หยอกหยอก หยอกครับหยอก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 ตอนนี้คือเป็นคนจังหวัดอะไรครับพื้นเพ
เป็นคน อยุธยาครับ
อายุอยู่อยุธยาแต่เกิดเหรอครับ
โอ้
ใช่ครับ
มันไกลเรือนเคียง
อาจารย์พิง
แล้วคือมีพี่น้องไหม
คอนเน่มีพี่น้องคนเดียวครับ
คนเดียวครับเป็นน้องหรือพี่
เป็นพี่ชายครับ
เป็นพี่ชาย เป็นพี่ชายอายุห่างกันเราเท่าไหร่พี่ชายอายุเท่าไหร่
พี่ชายอายุ25ครับ
โอ้ก็ห่างมากนะ3 ปี เคยทะเลาะกับพี่ชายไหม
ไม่ค่ะ
ไม่เคยเลยเหรอครับอ๋อ
ใช่ค่ะ
บอกกับพีพี เวน
ในเมื่อเราถามตรงนี้แล้วว่าประมาณนี้แล้วก็โอเคเราเข้าในเรื่อง IC เลยแล้วกันอยากทราบว่า คอนเน่เริ่มเล่น GTA เนี่ยตั้งแต่เมื่อไหร่
ตั้งแต่ต้นปีครับ
ใช่ ต้นปีครับประมาณกี่เดือนละ
ประมาณ11 เดือนครับ
โอ้โหถือว่าเล่นมานานแล้วกันแล้วเล่นประเทศหลายประเทศหรือยังเล่นมากี่ประเทศละ
เล่นมาสองประเทศครับ
ประเทศอะไรบ้าง
มีอันฟากับประเทศเนี้ยครับ
อ๋อแล้วก็ถามนิดนึงแล้วเล่น roleplay มาเนี่ยเคยมีแฟนไหม ในเกม
มีครับ
มีใช่ไหม
ใช่
แล้วมีประเทศนี้ไหมหรือว่ามีประเทศนู้นก่อนมีมาแล้วกี่คนอาถามแค่นี้ดีกว่า
ประเทศนั้นมีสองคนครับ
สองคนโอเคโอเคขอถามนิดนึงว่าคนแรกคุณรู้จักกันมาได้ไง <laughs> โทษทีครับมีรถเหินกันตอนหน้านิดหน่อยครับพอดีเขาไล่กันอยู่นะครับไม่เกี่ยวกับเรานะ รู้จักกันได้ไงครับกับคนแรก
คนแรกรู้จักได้ไงเหรอ
ใช่ครับใช่ใช่เป็นมายังไงเขาเป็นมายังไง
เออ คือคอนเน่ไปเตาะเขามา
อ๋อไปต้อไปจีบเขา
โอ้ ใช่
ของจริงว่ะ
แล้วไงครับแล้วไงต่อ
<laughs> ก็ไม่แล้วไงต่อแล้วก็คอนเน่ก็เลยจับแต่งงานสองคนเลยค่ะทีเดียว
โอ้โห ฮะ เดี๋ยวนะ
แต่แต่งงาน
แต่งงานพร้อมกันสองคนทีเดียว
ใช่ค่ะ
แล้ว
แป๊บนึงครับผู้ดำเนินรายการเราขอบค้าง
เออแล้วคุณชื่ออะไรอะคะ
ชื่อคอนเน่ครับ
ทำไมไม่มีเสียงวะ
เอ้ยชื่อเหมือนกันแล้วเนื้อคู่กันแน่เลย
ไม่มีเสียงวะไม่เน็ตหลุดครับคอมค้างครับ
โอ้โห
ไม่มีเสียงวะ
ชื่อน่ากินน่ากิน
อยากกินไหมครับ
ก็อยากกินนะคะ
อยากกินขนมหรือว่าอยากกินผมครับ
อยากกินทั้งสองอย่างเลยครับ
ไอ้ใจเย็นนะครับผมมาแล้วผมมาแล้วผมมาแล้วโอ้โหโอ้โหมีการ
ผมชื่อ <laughs> เอาตัวดี ตัวดี
โอ้โหตอนนี้ครับกำลังได้ที่เลยครับ
คุกคามแขก แต่ขอ อ่ะหลังจากตะกี้
อยากจะกินกันเอายังไม่ได้กินนะครับ
ยังครับยังใจเย็นค่ะเดี๋ยว
หลัง จาก
หลัง
ค่อยกิน
ตะกี้
จากลุมกัน3-1จุกไหมครับ
เราขอถามตะกี้นึงไปแต่งงานได้ไงสองคนทีเดียวกันเพราะอะไรเราถึงทำอย่างนั้น
เออก็อยากเก็บไว้ทั้งสองคนนะคะ
ก็คือเรารู้จักทั้งสองคนพร้อมกันเหรอครับหรือว่าไง
ใช่ใช่ค่ะใช่
แล้วยังไงต่อสองคนนั้นก็เป็นเพื่อนกันเหรอหรือว่าไง
เออเขาอยู่กันคนละแก๊งค่ะ
อ่าแล้วไงต่อ
ก็ไม่แล้วไงต่อค่ะเราก็เลยให้เขาสามัคคีกัน ก็เลยจับแต่งงานค่ะจับแต่งงานเลยง่ายๆจบๆไปเลย
ไม่มัน คือไม่เป็นแฟนกันเลยเหรอครับคือมาถึงเป็น
ใช่ค่ะ
คือแต่งงานเลย
เป็นค่ะ ใช่จะบอกว่าบอกเลยว่าชอบชอบชอบคนนี้มากจับแต่งงานเลยค่ะ
อืม
โอ้โห
อืม
อือหืออย่าแล้วโอ้
แป๊บนึงนะครับ
อืม
โหดิ
แป๊บนึงครับพิธีกรทำตัวไม่ถูกครับเพราะว่าเพิ่งเคยเจอเนี่ยแหละครับ
อืม อืม อืมแม่งบอกชอบกันแม่งแต่งงานกันเลยอ่ะโอ้โห
รู้สึกแล้ว เรารู้สึ
ใช่
กไงบ้างครับกับการที่เรามีสามีถึงสองคน
เออรู้สึกดีมากเลยค่ะวันคู่วันคี่แบ่งลงตัวค่ะ
โอ้โห เรามีวิธีการมิเนจยังไงบ้างครับคือ
โอ้โห โอ้โห
อย่าง เราเล่นวันคู่ก็ไปอีกคนนึงเหรอครับ
ใช่ค่ะวันคี่ก็อีกคนนึงค่ะ
ทำไงคนนึง แล้วเขาไม่ทะเลาะกันเลย
ใช่เขาไม่ทะเลาะกันเขาสามัคคีกันมากเลย
โอ้โห
โอ้โห
อร่อยเฉย
แล้วจะถามหน่อยว่าเลิกกันหรือยัง
เออเลิกแล้วค่ะเพราะว่าคอนเน่เพราะว่าคอนเน่ย้ายมาประเทศนี้ครับ
เพราะอะไรเพราะอะไร อ๋อก็เลยคุณคอนเน่ก็เลยทิ้งสามีคุณไว้ทั้งสองคนที่นั่น
เออใช่ค่ะ
แล้วเขาก็ได้กันเองที่นู่นถูกไหม
แล้วทำไมคุณไม่เอาเขามาด้วยครับจะได้เป็นสามีกันที่นี่
ก็เขาไม่มาอะครับ
เอาชวนแล้ว
ใช่เขาไม่มา
อ๋อ
มันเลยกลายเป็นเรื่องที่คุณเศร้าเหรอหรือว่าไง
ใช่ใช่ค่ะ เศร้ามากเลย
อ๋อคือ
แล้ว
แล้ว
เอ่อ
คุณคอนเน่เล่นประเทศนี้มานานหรือยังครับ
เอ่อ3-4 เดือนแล้วค่ะ
3-4 เดือนแล้ว
ไม่น่าใช่ชื่อคอนเน่นะ
ทำไมอะคะ
เอาดีๆเอาดีๆเอาดีๆคุณชื่ออะไร
ไม่น่าชื่อคอนเน่นะคนนี้น่าชื่อกีตาร์นะบอกก่อน
<laughs> ถึงว่าทำไมเสียงมันคุ้นๆว่าเหมือนกีตาร์เลยวะ
<laughs>
เฮ้ยทำไมลืมกดสตรีนวะเล่า
โอ้ไอคนที่หลอกไอ้นี่นี่ว่าตำรวจทั้งสอนอนี่ว่า
เออ
เออ <laughs> แจ็คกี้รู้ดี
อ่ะ ทำไมรู้สึกหลอกอะไรอย่างนี้ล่ะครับคุณกีตาร์
เอ้ยเอา <laughs> กีตาร์ไม่อยากบอกชื่อจริง
ทำไมอ่ะ
<laughs> อ๋อเดี๋ยวหาว่าเดี๋ยวหาว่ากีตาร์ไร้กาจ
ไม่โอ้โหไม่เป็นไรหรอกออกรายการ
โอ้โห มีแต่งงานสองคน
แต่แต่งงานแต่เรื่องจริงปะเนี่ย
The fuck
เรื่องจริงอันเนี้ยเรื่องจริงคือแบบเจ้าของเซิร์ฟแม่งงงเลยว่าจะทำสคริปต์ให้ยังไง
โอ้โห
<laughs>
แต่ว่าเราสวยอะเนาะ
เออไม่ได้สวยค่ะพอดีเราไปป้อเขามา
ก็ต้องเราต้องมีดีอ่ะในระดับหนึ่งอ่ะถูกต้องไหม
ดีแค่เอวนอกนั้นเร็วหมดหรือเปล่า
เออใช่น่าจะประมาณนั้นดีแค่เอวครับ
แต่เอวไม่เร็วเท่าผมหรอกนะบอกก่อน
กีตาร์เล่นประเทศนี้มา 3-4 เดือนแล้วเหรอเพราะอะไรถึงมาเล่นประเทศนี้
ใจบอกแจ็คกี้ ใช่ใช่ น้องชวนมาครับใช่
แล้วรู้สึกไงบ้างหลังจากที่เล่นมา3-4 เดือนเนี่ยตอนนี้รู้สึกไงบ้างบอกความรู้สึกเราหน่อยสิ
เออรู้สึก ไง
How do you
เป็น
บ้างเหรอก็ถามว่าโอเคไหมโอเคนะ
feel
นี่เขาเป็น old player นะตีใช่ปะ
แล้วไงต่อ
อืมก็โอเคนะโอเคในระดับหนึ่ง
อ่า มีความสุขไหม
ค่ะ เออมีความสุขไหมโอ้โหโคตรมีความสุขแล้วครับผู้ชายเยอะแยะเลย
โอ้โหก็คือแบบเราจีบนัวเลยปะแล้วก็ถามหน่อยว่าเป้าหมายก็คือ
ใช่
ก็จะมีผัวพร้อมกันสามคนให้มากกว่าเดิม
ไม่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 คนเดียวดิตอนเนี้ยคนเดียว
หรือว่าไง อ๋อตอนนี้มีแฟนแล้วเหรอครับ
ใช่
อ๋อเดี๋ยวไม่ถึงขั้นนั้นนะขอแล้ว มีเรื่องราวอะไรที่แบบทำให้สะเทือนใจไหม
เออ
ทำไมคนมาโทรมาเยอะจังครับคุณกีตาร์เนี่ยผมไม่เข้าใจเลยอ่ะคุณเสน่ห์แรงขนาดนั้นเลยเหรอ
<laughs>
ฮะคุณออกรายการอยู่นะครับเนี่ย
ตัดสายทิ้งแล้วไง
เออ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 
เออถามว่ามีเรื่องสะเทือนใจไหมเหรอเออ
มีไหม
ไม่มีนะเพราะว่ากีตาร์เป็นคนขี้เล่นด้วยมั้งแบบไม่ค่อยถือสาอะไรอ่ะ
อ๋อแล้วเล่นขี้ไหมครับบางที
ไปเล่นดิครับประจำเลย
อ๋อไม่เล่นนะฮะ อ๋อเล่นประจำเลยบางทีก็กินด้วย
ใช่
หนึ่งในผู้เล่น OO player นะอาติคนนั้น
ใช่
โอเวอร์คืออะไร
ก็คือแบบอยู่ตั้งแต่แรกๆนู่นเลยปะ
แล้วขอถามหน่อยสเปคผู้ชายที่ชื่นชอบชอบผู้ชายแบบไหน มีสเปคไหม
เออชอบผู้ชายเงียบๆอ่ะ
เงียบๆแล้วไงต่อครับชอบแบบเฮฮาไหม
ใช่เงียบๆเงียบๆเออเฮฮาเหรอ ไม่ชอบอ่ะรำคาญ
รำคาญ
<laughs>
แล้วไงต่อ
โอ้
ใช่
โหไอ้จุก
ชอบผู้ชาย
เงียบๆไม่ชอบเฮฮา
มึงกับกูลงไปกระทืบเลย
ใช่
แล้วไงต่อครับ
<laughs> จบรายการกระทืบ
เดี๋ยวมึง
มีไหม
<laughs>
จบรายการกระทืบเลย
ไม่ก็คือชอบแบบผู้ชาย
เฮ้ย
ตัวครับตัวครับ
เงียบๆแบบไม่
เฮ้ย
ตัวครับตัวครับ
สุงสิง
อ่ะครับ
เราไม่พูดเยอะพวกเองอย่า
แค่นั้นเอง
ไม่ชอบสูงสิงเท่านั้นเอง
ข้าพเจ้าส่งสิ่งกับใคร
ใช่เพราะว่ากีตาร์โลกส่วนตัวสูงไงก็เลยแบบชอบ
ข้าพเจ้าส่งสิ่งกับใครพวกเองอย่า
อ๋อ
เงียบๆเออ
ก็คือแบบชอบอยู่ด้วยกันสองต่อสองอะไรประมาณเนี้ยปะ
เออก็ไม่ถึงขนาดนั้นนะกีตาร์ไม่ค่อยอยากอยู่อะไรขนาดนั้น
อ้าวแล้วโลกส่วนตัวสูงก็คือชอบอยู่คนเดียวอย่างเงี้ยเหรอครับ
ใช่ชอบไปไหนมาไหนคนเดียวชอบอะไรอย่างเงี้ยคน
เป็นโรคซึมเศร้าเลยไหมล่ะเอาไหม
อ๋อ
ก็ไม่ดีวะไม่ดีไม่ดี
เราตะกี้เราถามนิสัยไปแล้วแล้วคือชอบคนรวยไหม
อ่ะ
แบบคนสายเปย์อะ
ชอบคนรวยไหมอ่ะไม่นะ
สายเปย์อะ
อย่างสีเหลือง
ไม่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 
ยก
เขาถามเป็นคนรวยมึงเล่นมุกกันส้นตีนอะไร
เย็นโล
เออ
ไม่ไม่กีตาร์
โทษที
แล้วเรา
แบบอะไรก็ได้
เป็นสายเปย์ปะ
โทษที
แต่ตัวเราเองอะ
สายเปย์ไหมไม่เปย์ครับไม่มีตังค์เปย์
อ๋อก็คือเราเลี้ยงตัวเองได้อย่างเดียว
ใช
ถ้าผู้จะมาเลี้ยงก็คือเราก็ไม่เอาอยู่ดี
่ เอาครับ
อ้าว อะไรอ่ะ
<laughs> ถ้าเกิดผู้ให้ก็เอาแต่ถ้าเกิดผู้ไม่มีก็ไม่เอาไง
นึก แต่ก็คือบอกอะไรบอกไม่ชอบคนสายเปย์อะ
ก็เอาเอาบ้างไม่เอาบ้างก็แล้วแต่เขาจะให้เรา
อ๋อเป็นคนเอาทีละนิดทีละน้อย ก็เป็นคนไม่ค่อยที่จะเสร็จนะเนี่ย
ใช่เราแบบไม่โลภ
ว่าเอาทีละนิดทีละน้อย
ใช่
โอ้โห
<laughs> เออ
โอ้หมายถึงอะไรครับเนี่ย
ไม่ใช่เอาเงินนะเอาเงินนะไม่เสร็จสักที
อ๋
แล้ว
นึง
ออ๋
เกี่ยวอะไรแล้วเกี่ยวอะไรกับเสร็จอ่ะแล้วเกี่ยว
เออ
อ
อะไรกับเสร็จอ่ะครับ
ก็เสร็จไงก็ให้แบงค์มาไง
กีตาร์ไม่คิดไปนู่นเลย
เออ
แล้วเกี่ยวอะไรกับเสร็จคุณถ่ายทอดส่งให้ผมได้ไหม
ไอ้แจ็คแล้วถามหน่อยครับคือตอนนี้มีแฟนแล้วแฟนชื่ออะไรบอกได้ไหม
เออบอกไม่ได้ครับ
โอ้โหเดี๋ยวหนุ่มๆแบบ
ไม่บอกบอกหน่อยบอกหน่อยบอกหน่อยแล้วกัน
ไม่ไม่ไม่ ไม่
อ๋อนี่คบกันนานหรือยังประเทศนี้ใช่ไหม
ใช่ใช่ค่ะประเทศนี้
คบกันนานหรือยังครับคบกันนานหรือยัง
อืมเออนานไหมอ๋อก็พักหนึ่งอ่ะ
ไปเจอกันได้ไงไปเจอกันได้ไงขอถามหน่อยรู้จักกันได้ไง
เออกีตาร์ไปเตาะเขามาครับ
อีกแล้วใช้แนวเดิม
<laughs> ใช่ครับ
เขาเป็นหมอหรือเปล่าครับ
เออไม่บอกได้ไหมครับ
เออน่าจะใช่แหละครับเออไม่บอกขนาดนี้แล้วตอนนี้นอกจากมีแฟนแล้วยังคุยกับคนอื่นอยู่ไหม
เออไม่ได้คุยครับไม่ได้คุย
น่ากลัวว่ะ
ไม่ได้คุยเลยก็รักแฟนคนเดียวว่างั้นแต่แค่ตอนนี้แฟนจะทิ้งแล้วเพราะอะไรเรารู้ได้ไงว่าเราจะทิ้ง
อ่าใช่ครับ ใช่ครับ เออเขาจะย้ายมั้งเขาไปทำพาสปอร์ตเหรอ
เขาจะย้ายประเทศว่างั้นเพราะอะไรเขาถึงย้ายรู้ไหม
ใช่ ไม่รู้อ่ะพี่ต้าก็ไม่รู้เหมือนกัน
เขาได้เมียใหม่หรือเปล่าได้ถามกันหรือเปล่า
อืมไม่รู้อ่ะไม่รู้เหมือนกันว่าเขาอะไรไม่รู้เหมือนกันไม่รู้เลยไม่รู้อะไรเกี่ยวกับเขาเลยตอนนี้
อ๋ออ้าว ไม่รู้อะไรเกี่ยวกับเขาเลยแต่แค่แบบเราก็คบกัน แต่แค่เราก็ไม่รู้อะไรเลยว่าเขาเป็นใครยังไง
ไม่รู้ว่าเขาเป็นใครแต่ว่าเขาจะไปอ่ะคือเราไม่รู้เลยเหตุผลนะ
อ๋อทางนี้แสดงว่าใกล้จะโสดเต็มทีแล้วดิ
เออน่าจะใช่ค่ะ
อ๋อ โอเคแล้ว เราได้มองใครไว้ไหมมีตัวสำรองไว้ไหม
มันขับเข้ามาได้
ไม่สนใจ
ไม่ครับ
ไงวะ
ไม่มองครับ
ไม่สนใจกับแขกรับเชิญ
โอเค
กะแบบว่าจะโสดไปนานๆเลยครับ
ต่อ
จะโสดไปนานๆเลยเหรอแล้วถ้ามีคนเข้ามาหาแบบคนแบบเงียบๆไม่ค่อยพูดอะไรอย่างเงี้ยตรงสเปคเราอย่างเงี้ย
รอบนี้ ใช่ เออ อืมยังไม่ดีกว่าครับ
คือแล้วเอาโปรเจกต์สองผัวล่ะครับ
โอ้อันนั้นมันจบเมืองนั้นไปแล้วอ่ะโปรเจกต์อันนั้นจบไปแล้วไม่เอาอ่ะ
แล้วไม่เอาอีกอ่ะ ทำไมอ่ะ
ไม่อยากได้แล้วแบบนั้นอ่ะ
ไม่ชอบแล้วเหรอ
ใช่
โอ้โหน่าเสียดายจังเลยนะครับเนี่ย เออกำลังมาดีๆแท้ๆนะครับ ความรักกำลังมาดีๆแล้วอยู่ดีผู้ชายกลับกลายเป็นว่าไม่สนใจและกำลังจะย้ายประเทศไปด้วย ทำให้ฝ่ายหญิงรู้สึกว่าเหมือนโดนทิ้ง แค่คนถูกทิ้งมักเป็นอย่างนี้ถึงโป๊ะ ตึงโป๊ะตึงตึงใช่ไหม
เออ อย่าซ้ำครับ
โอเคโอเคไม่ซ้ำแล้วกันนะครับ เอาเราเป็นว่าเราขอให้ เราถ้ามันเกิดเหตุการณ์อย่างที่คุณว่าจริงๆนะครับคุณกีตาร์เราก็ขอให้คุณกลับมาฟื้นคืนเร็วๆได้เหมือนใหม่ละกันเราก็อยากเห็นคุณร่าเริงร่าเริงแบบเนี้ยเนาะไม่อยากให้คุณต้องเศร้านะครับ
ครับ
ผู้ชายไม่ได้มีคนเดียวนะครับผู้ชายเยอะแยะไปหมดเลยเนาะมีให้เลือกสรรเลยครับ
โอ้โห
เออ ไป เซิร์กไปส่งเขาที่หน้าโรงพยาบาล ขอถามอีกนิดนึงคือ หลังจากที่เราเล่นมาเนี่ยเรามีจุดมุ่งหมายอะไรไหมเราอยากมีแก๊งไหมเราอยากมีอะไรไหม
เออกีตาร์ไม่อยากมีแก๊งอะครับ
เพราะอะไรอ่ะ
กีตาร์ชอบอยู่คนเดียวเวลาไปไหนมาไหนอ่ะ
อ๋อ
แบบนี้ไม่เรียกว่าชอบอยู่คนเดียวนะครับ
เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ
เรียกว่าอะไรอ่ะ
ครูพีคขึ้นมา
เล่นเป็นทีม ไอจุก3-1ไหวแล้ววะ
อีกไหว
คบกับแฟน OC มากี่ปีแล้วครับ
เออ6 ปีแล้วครับ
โอ้ถือว่าเป็นรักที่ยืนยาวมากๆเลยนะครับเนี่ย
โอ้โห
<laughs>
โอ้โหอายุเท่าไหร่นะ
อายุ 22
อายุ21
ใช่ค่ะ
22 6 ปีโอ้โห
มีแฟนตั้งแต่ 15หรือเปล่า
<laughs>
มีแฟนตั้งแต่กี่ขวบครับ
ของจริงว่ะ เหี้ยโคตรดีอ่ะ
14
มี
ไม่มันเป็นอย่างนั้นเป็นอย่างนั้นเพราะ
โคตรดีอ่ะ
แม่เด็ก
17 วะ
ว่า
เรามาตัวเช็ค
อาถ้าให้พูดพี่ก็มีแฟนตั้งแต่อายุ19แล้วก็ลากยาว7 ปีแล้วเนี่ย6 ปี7 ปีแล้ว6 ปีเช่นเดียวกัน้
โอ
โคตรดีอ่ะแบบคบมาตั้งแต่15
คบ
ใช่
ตั้งแต่ปีหนึ่งถูกต้องไหม
เออโคตรดี
เออดีอันนี้คือดีจัดเลยนะบอกก่อน
ใช่ครับใช่ครับ
คบตั้งแต่6 โมงถึงไอ้ 6 โมงคบตั้งแต่ม.6ใช่ปะ
ดีจัดจัด
เขาตั้งแต่
15ม.3
มสองมสามครับ
ใช่เหรอ
เฮ้ยนี่อันนี้โคตรโคตรเจ๋งเลยนะ
ใช่
โคตรดีอ่ะ
คือเรียนมหาลัยเดียวกันเหรอครับหรือว่าไง
คือ
เออเรียนโรงเรียนเดียวกันครับ
เรียนเดียวกันแล้วก็เรียนต่อมหาลัยเดียวกัน
อ๋อ
ใช่ครับใช่ครับ
ยังไงก็เลิกกันยากแน่นอนอะ
อ๋อสอบติดที่เดียวกัน อยู่ด้วยกัน
ไม่แน่ไปตอนโตมามัน
ใช่ครับ
แล้วถามหน่อย
เปลี่ยนได้หมดเว้ย
แต่งเลยไหม แต่งไหม
เออแต่งไหมเหรอ
ใช่ใช่ใช่
แต่งแล้วค่ะ
เออไม่รู้ครับ
ไม่รู้ไม่รู
อันแน่แสดงว่าแต่ง
้แต่คือ ระยะเวลามันก็เป็นเครื่องพิสูจน์อะเนาะ
ใช่ครับ
เออมันก็ค่อยๆดูกันไปครับค่อยๆดูกันไปนะก็ขอให้ความรัก OC ขอให้สมหวังทุกประการนะครับไม่ทะเลาะกันนะ
รักกันนานๆนะครับรักกันนานๆนะ
ขอรักกันนานๆนะคร
ครับ
แล้วนะครับ
ับ แล้วเดี๋ยวทั้งเรามีสโลแกนให้ท่อง ให้เป็นสโลแกนนะเนี่ยครับก่อนจบรายการนะขอบคุณสปอนเซอร์ก่อนนะครับขอบคุณสปอนเซอร์ น้ำปลาตาคนแบกจิ้งจกนะครับ <laughs> ถึง คนจะสกปรกนะครับเพราะว่า
ครับผม
คนตก คนแบกจิ้งจกตกไปในบ่อน้ำปลานะครับขอบคุณมากครับ
ครับผมครับผมขอบคุณนะครับมาม่าตาหมูกลับนะครับ
ขอบคุณครับ หมูกรอบครับ
ข้างนอกนะครับข้างนอกต้องเป็นหนังหมูครับข้างในเนื้อหมูต้องเป็นหนังยางนะครับขอใช้ของดีนะครับ
เอาขอบคุณมากครับ เอ้ยปิดก่อนขอบคุณข้าวมันไก่เจ๊น้อยด้วยนะครับถึงราคาจะเป็นร้อยครับแต่ให้น้อยสมชื่อนะครับขอบคุณมากครับ
ครับผม ครับผม
หนึ่งครับโอเคครับผมครับสวยครับ
ขอบคุณครีมบำรุงผิวตาอัลฟาครับลบทุกสิวลบทุกฝ้าขาวทุกหน้ายกเว้นหน้าตัวเองนะครับขอบคุณมากครับ
ครับผม
ขอบคุณมาก
ครับครับผม
ขอบคุณ ขอบคุณมากครับ
ขอบคุณรถไถตามม้าลายนะครับขอบคุณมากเลยนะครับขอบคุณแต่ม้าลายนะครับไถแทบตายสักได้ไร่เดียวนะครับ
ครับผม อ่ะ
โอ้คาโคลื่นด้วยนะครับอันนี้อย่าลืมนะ
ขอบคุณมากครับ
ครับผม
ขอบคุณสบู่ตานกแก้วนะครับสบู่ก็ไม่แพงแต่กลิ่นตัวจุกแรงได้ไงครับขอบคุณมากครับ
ครับ ครับไม่ยกเลิกไปเลยนะไอ้สปอนเซอร์นะยกเลิกมาไปเลยนะ
โอเคสโลแกนสุดท้ายนะครับก็อยากให้พูดก็คือว่า ถึงหนู
ถึงหนู
จะดูกร่อย
จะดูกร่อย
แต่ถ้าชิม หนู
แต่ถ้าชิมหนู
และจะบอกว่าอร่อยนะจ๊ะพี่จ๋า
แล้วจะบอกว่าอร่อยนะจ๊ะพี่จ๋า
ขออ้อนๆหน่อยอะ
จำไม่ได้ยาวไว้ <laughs> ความจำสั้น
ถึงหนูจะดูกร่อย แต่ชิมแล้วอร่อยนะจ๊ะพี่
เออรอบเดียวนะ
ใช่ใช่ใช่
ถึงหนูจะดู ไก่แต่รับรองว่าอร่อยนะพี่ขา
ขอบคุณมากครับขอบคุณครับ
โอเคไหม
สุดท้ายนี้ครับเราก็พบกับเราได้ทำความรู้จักกับคุณกีตาร์ไปแล้วครับถึงแม้ว่าเริ่มต้นรายการเขาจะโกหกเราครับแต่ไม่เป็นไรนะครับเราก็รับได้อยู่ดีนะครับพอเราจับได้ครับนักสืบเรามีครับขอบคุณคุณกีตาร์มากครับที่เสียสละเวลามาให้เราสัมภาษณ์วันนี้ครับถ้าเรามีดอกไม้มาให้แล้วก็มี gift voucher ครับคุณกีตาร์เลขอะไรครับ นี่นะครับ gift voucher มูลค่า 5,000 บาทนะครับขอบคุณมากที่มาร่วมรายการในวันนี้นะครับแล้วใน EP หน้าจะเป็นใครเราก็มารอติดตามลุ้นได้ไงใน
ครับ
เดอะกามเวอร์ นะครับสำหรับวันนี้ พวกเราทุกคนขอตัวลาคุณผู้ชมไปก่อนนะครับแล้วเจอกันใหม่ใน EP หน้านะครับสำหรับ
จะชอบไหมนะ
EP นี้
เอาอย่างพี่เธอจะชอบไหมครับ
ไปละเจอกันบ๊ายบายทุกคนบ๊ายบายนะครับคุณ
ถ้าจุดไม่ติด
บ๊ายบาย
กีตาร์ครับ
บอกให้ส่ง
ครับบ๊ายบาย
บ๊ายบายคร
ไฟมา
ครับ
ับบ๊ายบายครับ
ให้มาคิด
ซีดะเอ๊ะโอ้โหแม่งไปโคตรไว
จะพาเธอไปดูหนังวันนะ
เอ๊ะ
บอกให้เธอมาตรงนี้นะ
มาตรงนี้นะไอจุกครับ
จะชัดให้ไล่ที่เธอวอนนะ
ครับ
โอเค
แต่บอกไม่ชูก็มาริโอนะ
เราเร็วๆนะ
ดูแล้วมันจะดำก็แดกเหล้าดีกว่าเป็นอาการที่เกิดมาจากไบโพลา
ดูแล้วมันมานำเล่าดีกว่ากันการเรียก ละ ยะ
ต้องห้ามตัวเองเอาไว้ก็ดูดไม่ได้เด็ดขาด Black label วางอยู่บน that table
Back the bell one with that table
I'm ready ช่วยไปบอก that lady Black label take a shot take double.
that lady.